และในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวาชาบิน้อยด้วยนะครับที่ ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ คนนี้ส่งกันเข้ามาแทบจะทุกคลิปเลยนะ ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยที่ยังสนับสนุนกันเรื่อยมาทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ด้วยนะทุกคนเลยนะครับ สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Tiger-Maus นะครับ ซึ่งผู้เล่นก็คุณออฟนะครับ เอ เอ off underscore เอา Heavy Tank Tier เก้า ของเยอรมันมาเล่นเป็นรถใหม่นะครับ รถพรีเมียมบวกเงินด้วยนะครับ รถคันนี้ก็ มีความเป็นเมาส์อยู่นะครับ มีความเป็นเมาส์อยู่ มีความแข็งอยู่นะครับ ซึ่งคุณออฟอยู่ใน map ทางด่วน เกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในห้อง tier เก้า tier แปดนะครับ ไม่มีจอนด้วย ไม่มีอาร์ตี้นะครับ ก็เข้ามาเล่นในเมือง อุปกรณ์ที่ใส่มา สาม ชิ้นเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นโหลดเร็วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทดลอง สอง ชิ้นเลย ชิ้นหนึ่งก็คือ เป็นตัวเทอร์โบนะเป็นตัวเทอร์โบที่จะช่วยคุมเป้าด้วย แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหัวส้มนะครับ แล้วก็มีเป็นหัวส้มที่ผสมกับรางเขียวนะ เออ ก็เป็นแบบเอาไว้สายแท้ง จ๋าๆหน่อยนะครับ เอช พี ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปืนนี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนอกจากใส่โหลดเร็วมาสีชมพูอย่างเดียวนะ นอกนั้นก็เดิมๆ ก็จะไปปรับแต่งในเรื่องของ Mobility แล้วก็เรื่องของ ความถึกความทนนะครับ วิ่งมาก็ สามสิบ สามสิบ กว่าๆ เข้าถึงจุดปะทะด้านหน้าครับ ไปเลยไหมเอ่ย ทำเหมือนจะข้ามยังไม่ข้ามครับ หาจังหวะปั๊บออกมายังไม่มีใครเห็นครับข้ามครับ ด้านหน้าทางขวาใกล้ๆนี้เป็นไทหกสาม ทางซ้ายเป็น วี เค สี่ห้าศูนย์สอง ไทหกสามครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับแลกกันไปครับ ตัวเองนี่ซัดเข้าไป ห้าร้อยสี่สิบห้า โดนเข้ามาแค่ สามร้อย กว่าๆ แล้วก็เข้ามาแปะทางลาย เค ครับ เล่นทางซ้าย โอ้ ซัด ไทเกอร์ทู ครับ เต็มๆแล้วบล็อก วี เค สี่ห้าศูนย์สอง เอ ได้ด้วย เข้ามา aggressive เล่นตรงนี้ครับโหลดเสร็จก็เพจล่างเข้าไปเต็มๆอีกห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโอ้โห แต่ละนัดนี่ห้าร้อย up นะ วี เค สี่ห้าศูนย์สอง อยากยิงนะยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้ ด้านหลังครับมี เอ็ม ซิก วาย ครับก็ซัด เอ็ม ซิก วาย ไปหนึ่งนัดครับ Heavy Tank Tier เก้าของอเมริกานะตระกูลโย หันมาทางนี้สักหน่อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บใช้หกสามไปหนึ่งคิวครับเห็นเขาเผลอๆนะ ซัดเข้าไปเต็มๆครับมี บี แซด หนึ่งเจ็ดหก ทางขวาด้วยนะ บี แซด เหมือนแบบอยากจะยิง Tiger-Maus คันนี้ซะเหลือเกิน คุณออฟออกมาชะโงกออกมาแล้วซัด เอ็ม ซิก วาย ไปหนึ่งนัดเน้นๆครับสี่ร้อยหกสิบหก damage ต่อนัดดีมากครับ ขยับมาทางนี้บ้างนะครับเห็น บี แซด หนึ่งเจ็ดหก อยากเล่นอ่ะมาเล่นด้วยสักหน่อยนะเวลาถอยออกมาเล่นด้วยไม่เล่นด้วยนะหนีเฉย <laughs> ออกมาแล้วครับ มาเจอกับเทอร์เทสครับโอ้โหซัดเข้าไปเต็มๆสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าโดนเทอร์เทสยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้แล้ว บี แซด พยายามจะเล็งนะแล้วก็ยิงอะไร <laughs> ยิงพื้น โอ้ บี แซด นี่ครับ เก็บ Tiger ทูไปครับสอง kill ครับโอ้โหนิ่มๆ นิ่มๆนะ คือคันนี้ถ้าทำ sidescape ดีๆนี่ โหดอยู่นะเอ้าคอครับมีรูครับ แหมแต่ว่าเจาะไม่เข้าครับ ยิงผ่านคอของ Type หกสามที่เป็นซากนะยิงเข้าไปโดน ป้อมของ บี แซด โอ้นัดนี้โดนเต็มครับ โดนเข้ามาแปดร้อยกว่านะ เอาคันนี้ก่อนครับแหมยิงเทอร์เทสไม่เข้า แหมเริ่มโดนครับเริ่มโดนครับข้างนี้ดีกว่าครับนัดเดียว เรียบร้อยแน่ แต่ยังโหลดไม่เสร็จครับ และเรียบร้อยครับเก็บไปเป็นสามคิว ตรงนี้มี เอ็ม ซิก วาย ก็นัดเดียวเช่นกันนะ แล้วเขาก็ไม่ถอยหนีด้วย แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับแต่ถอยไปแล้วครับ อ้าวเขายิงแล้วครับ เอ็ม ซิก วาย ยิงพลาดด้วยนะ แต่ว่า เทอร์เทิร์ออกมารับก็จัดเทอร์เทิร์ไปห้าร้อยสามสิบสอง เอ็ม ซิก วาย จ้องครับ แต่ว่าสบายๆครับไม่ยิงครับยิง บี แซด ครับบอกยิง บี แซด ดีกว่า เลือดเหลือเยอะดีนะครับ เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อนพวกเลือดน้อยๆนี่เลี้ยงไว้ก่อน เอาเลือดเยอะๆก่อนนะครับ เลือดเยอะๆเนี่ยมันยิงได้เยอะดีนะ <laughs> ยิงยิง บี แซด ไปอีกห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะโอ้ บี แซด วิ่งหนีเลยฮะ ไม่อยู่นะ บี แซด ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ค่อยมาเก็บที่หลังครับอืมมาเก็บ เอ็ม ซิก วาย ไปอีกคิวหนึ่งเป็นสี่คิวครับ ตรงนี้เหลือ Turtles นะ ก็นัดเดียวเช่นกันนะ รอโหลดกันครับ ออกมาปั๊บเล็งหัว โอ้โหไม่ไม่ตายนะ เหลือไว้นิดเดียว แม่มันได้มาแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบนะ ไอ เอ็น จี ทางขวาครับ อี เจ็ดห้า ครับเน้นๆเข้าไปห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดน บี แซด หนึ่งเจ็ดหก ยิงเข้ามาแค่แทร็กขาดเท่านั้น อี เจ็ดห้า ต่อครับ เพจล่างครับหกร้อยเลยนะโอ้โหนัดนี้ เน้นๆไปหกร้อยครับ แม่ เหลือ บี แซด หนึ่งเจ็ดหก ครับ แล้วก็ เอ็ม ที อีกสองคันนะรถกลาง โปเกโต้ สี่หก แล้วก็ ริวพาด พี ที เอ เดินแล้วครับ อ้าวเขายิงแล้วด้วยนะฮะยิงแล้วด้วยแบบนี้ก็ เดินออกไปเน้นๆครับ ตรงไหนดีเอาหัวแล้วกันนะฮะเรียบร้อยครับนิ่มๆครับห้าคิว จะบอกว่ายิงไม่เลี้ยงก็ไม่ใช่นะเลี้ยงนะคนนี้เลี้ยงนะ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงเอา damage จริงๆนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆไกลๆครับ Leopard พี ที เอ ครับเลือดยังเต็มกันซัดเข้าไปห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็วิ่งหาคนเลือดเต็มครับใครเลือดเต็มนี่แบบมา <laughs> โอเกโตออกมาไหม ไม่น่าออกครับน่าจะซุกอยู่ ใต้สะพานนะต้องวิ่งเข้าไปหา อุ้ยนัดเดียวครับ กดลงมาแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหหกคิวพอดี หกคิวพอดิบพอดีเลยนะแม่ ร้ายจริงๆคนนี้ ในเกมนี้ก็ M แตกครับได้เอ็ดแทงเกอร์นะฮะแล้วก็ดิเหรียญ Steel Wall กำแพงเหล็ก High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun ครับหกคิวพอดีเลยนะครับได้เงินมาถึง สี่แสนเลยนะ สี่แสนหนึ่งนะน่าจะเป็น boost แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์จากคริสต์มาสด้วยนะครับได้ครับประสบการณ์มา ห้าพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพันธบัตรเจ็ดใบนะครับชื่อในเกมก็ เอ เอ off underscore นะครับยิงไปหลายคันนะยิงไป เอ่อ หกคิวด้วยกันนะครับยิงไปทั้งหมด แปดพันแปดร้อยยี่สิบ damage หก kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะสูงมากๆเลยนะครับยิงไป ยี่สิบเอ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบเอ็ด นัดเลยเจาะเกราะ สิบเก้า นะ damage รวม แปดพันแปดร้อย มีบล็อกไป สองพันหกร้อย แล้วก็ assist อีก สี่ร้อย สามสิบเก้า นะ เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป หมื่นหนึ่งพัน ค่ากระสุน ห้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สามพัน เท่านั้นนะครับ ก็เหลือเงินมาใช้ถึง สามแสนสี่หมื่น เลยโอ้โหเก็บเงินดีมากนะได้เงินเน้นๆนะครับในเกมนี้จะเรียกว่ายิงไม่เลี้ยงไม่ใช่นะต้องเรียกเรียกว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นนะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคิวได้ไม่คิวนะเอาเอาคนที่แบบมีเลือดเยอะๆไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเน้น damage นะเอาให้ damage สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ร้ายจริงๆกับคุณออฟกับ Tiger-Maus นะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณออฟด้วยสำหรับเกมมันๆแบบนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ